สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี หากินหมานครับ พบเจอกับเบ้าใจครับผมมือนี้ เข้ามาธรรมชาติครับผม ผู้เดียวครับ ผู้เดียวแคนๆนี่ละ ตกปลาคลองสิบสามครับไม้ธรรมชาติ ภารกิจของผมมือนี้ก็ยังเป็นการตามล่าหาปลา ตองกายครับ หน้าที่แห่งนี้ เมื่อ อี พี ที่แล้วน้ำลงไปอยู่พูนถ้าเบิ่งจาก อี พี เก่านะครับ พี่ อี พี ที่ที่ผ่านมา มื้อนี้น้ำขึ้นมาประมาณสัก ผมว่าน่าจะขึ้นมาประมาณสองเมตรได้ อยู่พี่ครับบัดนี้น้ำ น้ำขึ้นมาหลายครับมื้อนี้ บ่รู้ว่าสิเป็นจังได ก็ ฝากทุกคน ตามให้กำลังใจครับ บ่เป็นการเสียเวลา ลงเลยดีกว่าครับบ่พูดพร่ำทำเพลงแล้วสายแล้วครับมื้อนี้ มื้อนี้มาถึงกับประมาณ เกือบแปดโมงแล้ว แปดโมงหนึ่งนาทีครับ ลุยครับผม เบิ่งว่า จากนี้เป็นต้นไปสีมีปลา เขาจักตัวครับ โอเคครับ ลง เสร็จแล้วสี่สี่ขั้นครับผม เป็นเหยื่อหนาดินครับ ก็จะเหลืออีกสองขั้นผมว่าจะไป ลงป่าตองครับผม ตอนนี้ยังหาเหยื่ออยู่ ได้ ลูกปลาปลาขาวมากอะยังสีลงครับผม เอาละครับปลาตัวแรก นี่ครับ ปลาอะไรไม่รู้ตะเพียนมั้ง ทางได้ลงน้ำแล้วครับ นี่ปลาขยง มาแล้วครับนี่ครับผม ยอดครับ ตัวนี้ผมจะ ตกปลากรายครับ ด้วยเหยื่อ ปลาขาว หาอยู่ตั้งนานครับลูกปลากว่าจะได้ ในเมื่อได้มาแล้วก็ ลุยเลยปล่อยลงไปแล้วครับเมื่อกี้ เป็นเหยื่อ ปลากระแห นะครับที่ผมลงปลากรายไป ลองดูครับว่ามันจะเข้าไหม เหมือนเดิมครับ ตะเพียนน้อย มันติดหรือยังว่ามันตอดเฉยๆ ไปดูสิ สักวาดคู่ครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงยี่สิบสาม นาทีนะครับ ก็มีปลา ขาวปลาสร้อยปลาตะเพียนน้อยเข้ามาเรื่อยๆครับ ส่วนปลากรายยังไม่มีครับยังเงียบ ก็รอต่อไปครับ ภารกิจของเรายังไม่จบ มีเวลาอีกเยอะครับ คนเดียวก็เสียวได้ครับผม น่าจะเป็นเพราะ น้ำขึ้นเยอะครับวันนี้ ปลาไม่ค่อยกินครับ เข้าห่างตัวมากเลย แต่ก็ยังมีเวลาเยอะครับ ตอนนี้เพิ่งจะ สิบโมงกว่าๆ รอต่อไปครับ เผื่อจะมีช็อตเด็ดครับผม มาแล้ว สวยๆเลยครับ ปลากระแห ซ้ายก็มีคนลง ขวาก็มีคนมาลงน้ำ แล้วปลาที่ไหนจะมากินเบ็ดผมครับ โอ้ย ธรรมชาติก็อย่างนี้ครับ ห้ามกันไม่ได้ ผ่านไปแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีครับผม ก็ยังเงียบ หลังจากที่ กลุ่ม หาหอยครับ ผ่านไปก็ยังเงียบอยู่เพราะปลามันตื่น กาแฟกันแล้วล่ะ ไปเรื่อยครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้วครับ ปลาของเราก็ พอได้ครับ แต่เป้าหมายของเรายังยังนิ่งครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็ได้แต่รอ ต่อไปอีกครับ ใช่เหรอตัวเนี้ยไม่ใช่มั้ง ตัวที่นี้ไม่น่าดึง สายขนาดนี้ น่าจะเป็นตัวที่มันหลุดเนี่ย เม็ดโฟมหายอ่ะ ก็โอเคนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา เห็นไม่รู้เห็นเปล่านะ สิบสามนาฬิกาสิบแปดนาทีครับ หมดแล้วครับเหยื่อของเราหมดแล้ว ก็ เวลาก็ตั้งแต่ ตอนแปดโมงตรงเนาะที่เรามาถึงเรามาลง แปดโมงตรงเรามาลง ก็ตอนนี้ก็เวลาสิบสามนาฬิกา หมดแล้วครับ ผลงานก็ เดี๋ยวค่อยดูเท่าที่เห็นนี่แหละ ได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็พอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเอง ปากเดียวก็เอาเลือกไปทำไมเยอะแยะเนาะ <laughs> ก็พอได้หายเครียดหายเสี้ยนครับ วันหยุด ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วล่ะ หลังจากที่โอ้ ตกปลาไปด้วยลุ้น กลุ่มงมหอยไปด้วย <laughs> ก็ได้เท่า เท่านี้ก็โอเคดีแล้วล่ะ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่รับชม จนถึงวินาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ ต้องจากกันแล้วล่ะ อย่าลืมนะฮะ ตอนนี้โควิดอันตรายมาก วันนี้วันเสาร์ ติดไปหมื่นกว่า โอ้โหหนักเลยเสียชีวิตอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคนโอ้โหพูดแล้วขนลุก ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยครับ ก็ ดูแลตัวเองดีๆนะครับผม อย่างผมนี่ก็ออกมาไม่ได้แวะไหนเลยจากบ้านก็ เข้ามาคลองสิบสามเลยไม่แวะไหนเลย ก็ออกจากนี่ก็ เข้าบ้านเลยครับ ดูแลสุขภาพปลอดภัยจากโควิดทุกท่านครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ปลาขยง ตัวเบลเลอร์เลยครับ พอแล้วเลี้ยงครับ ทำนี่ละ